สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Cooking Boy นะครับผมช่วงนี้ก็จะอยู่กับ Cooking Boy ซะบ่อยๆ เพราะว่าคิวเนี่ยก็จะอยู่กับบ้านซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็วันนี้นะอยากจะทำ คอนเทนต์ที่แบบว่าสนองตัณหาตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะกินมากๆเลยนะครับ ก็คือ กุ้งดองซีอิ๊วแบบเกาหลีนั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกนะฮะที่คิวจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีกุ้งนะครับ ต้องแกะเปลือกก่อนนะครับ แบบให้เป็นแบบนี้ให้เหลือแต่หางแบบนี้นะ กุ้งแล้วก็เอาไปล้างนะครับ ล้างด้วยแป้งมันนะ แล้วตัวความคาวกุ้งเนี่ยจะไปหมดเลย ทั้งเลือดตรงไปปลายตรงหัวตรงเนี้ย เนี่ยขาวจั๊วเลยจริงๆมันจะต้องมีแดงๆตรงนี้ด้วยนะเพราะกุ้งมันสดมากเนี่ยมันจะหายไปหมดเลย แล้วเราก็เอามาแช่โซดานะครับ แล้วก็เนี่ยในตู้เย็น1 ชั่วโมง <laughs> เด้งดึงเด้งดึงเลยกรอบนะฮะ ส่วนผสมอื่นก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ เป็นน้ำดองที่เราจะต้องทำอย่างแรกก็จะมี น้ำกระเทียมดองนะครับผม น้ำกระเทียมดองนะฮะ200 กรัมนะครับ ส่วนนี้ ซีอิ๊วนะจ๊ะ100 กรัม พริก 7 เม็ด <laughs> ไม่อยากจะใส่เยอะ กระเทียมเนี่ยไม่รู้กี่กีบแต่ชั่งแล้วได้ประมาณ103 กรัมนะครับ อันนี้น้ำปลานี่ 5 ช้อนโต๊ะนะครับผม มีแค่นี้เลยจริงๆเนี่ยการดองเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่น้ำตาลกรวดหรือไม่ก็แบบ เป็นน้ำตาลทรายใช่ไหมแล้วเขาก็จะนำไปแบบตั้งไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้น้ำตาลมันละลายถูกปะแต่นี่คิวอ่ะจะไม่ใช้วิธีแบบนั้นคิวจะเอาแบบเป็นวิธีของคิวที่ คือก่อนอื่นเราก็อยากจะ save ที่บ้านเราเขาก็จะแบบ งดหวานนะเนาะ ก็อาจจะหวานไปปลายอาจจะไม่หวานเยอะเพราะว่าอย่างป๋าเนี่ยก็แบบรับประทานน้ำตาลแบบในปริมาณที่เยอะขนาดนั้นไม่ได้นะฮะ ก็เลยจะต้อง soft ลงมาให้เหลือแค่นี้จริงๆในความคิดของคิวอะถามว่ามันจะอร่อยแบบมากๆไหม ในความคิดของคิวมัน ก็คงเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้ออกไปในแนวทางหวานๆเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแบบว่ากุ้งก็เอาไปแช่น้ำปลาแบบกุ้งดองน้ำปลาอะไรประมาณนั้นน่ะแค่อันนั้นมันมีน้ำปลาไงแต่อันนี้ของเราน้ำปลาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเข้าใจป่ะทุกคนแล้วก็มีตัวน้ำกระเทียมดองด้วยแล้วก็ซีอิ๊วโชยุนะฮะแล้วก็จะเป็นกระเทียมกับพริกอาจจะเผ็ดซีซ่าซีซ่านะครับ ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นภาชนะหรือกระอับที่เราเลือกใช้นั่นเองนะฮะก่อนอื่นเราก็จะต้องนำกุ้งเนี่ยนะครับมาวางใส่ในนี้เรียงอย่างสวยงามก่อนนะเนอะโอเคไปทำกันเลย เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการใส่ ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนั่นเองนะครับ ไปทำกันเลย อย่างแรกก็ ใส่ไปเลยครับ น้ำกระเทียมดองนั่นเองนะครับ โอเค ใส่ให้เขาท่วมนะ นี่ เขาก็จะแช่อยู่ในนั้น ตัวนี้ก็เป็นน้ำปลา ใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาจะไปเจือปนกันเองนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของเขา <laughs> มันคือหน้าที่ของเราเปล่า ตัวนี้ก็เป็นโชยุครับผม ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการใส่พริกครับ ใส่พริกเลย เราก็จะโปรยๆไปพอแบบเป็นผู้ดีนะครับผม นี่นะ ไม่อยากจะใส่เยอะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะเป็นน้ำปลาพริก นะ ส่วนนี้เป็นกระเทียม มันก็น้ำปลาพริกอะเนาะทุกคน <laughs> บ้า เราอย่าว่าครับ อย่าว่าน้อง น้องอร่อย อันนี้เป็นกระเทียม ที่ใส่กระเทียมเยอะเพราะว่าคิวอยากกินนั่นเองนะครับผม มันคือวันบวมๆของเด็กอ้วนนั่นเองนะฮะ โอเค งั้น หลังจากนี้เราก็จะปิด ด้วย พลาสติกใสนะครับ เราจะแรปมันเลยนะครับ ถ้าบ้านใครมีตัวฝากระอับก็ปิดนะ ถ้าเป็นกระอับที่มีฝาแต่ของคิวคือ น้องฝาจากเราไปนานแล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะแรปก่อนนะครับทุกคน ขออนุญาตนะ แรปพลาสติก หรือที่เรียกกันว่า พลาสติกซีลนั่นเองนะฮะ เลิศไหม เอาแบบแน่นๆนะฮะ นะครับ เจาะเจาะเจาะ ปึ๊บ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  แต่ตัวนี้ปิดแน่นนะทุกคน ปิดแน่นจริงๆ มันอยู่ที่คนทำมันด้วย นี่ ฟึบ เสร็จแล้วยัง เห็นปะ แล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็นกันไว้ 4 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีขั้นตอนที่การดองที่แบบ เอ้ย พร้อมจะกิน 4 ชั่วโมง โอเคปะครับ ไว้เจอกัน ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ คิวก็ตื่นเช้าแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นนะ นี่นะ เม็ดกลมๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวคิวก็จะทำการตวงข้าวนะครับ ข้าวนะครับ คิวใช้ 670 กรัมนะครับ 670 กรัมนะครับทุกคน ได้ยินหรือเปล่า เราก็จะทำการล้างข้าวนะครับซาวข้าวล้างน้ำนั่นเองนะครับเหมือนข้าวไทยเลยทุกคน ล้างทั้งหมด3น้ำนะครับเพื่อความสะอาดของข้าวนั่นเอง นี่นะครับ หลังจากนี้นะฮะ คิวก็จะแช่ข้าวไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะจับเวลากันไว้เลย แล้วเราค่อยกลับมาเอาข้าวไปหุงนั่นเองนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราดองไว้นะ แล้วก็ออกมาตั้งไว้จนละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปจัดใส่จานกันนะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกนะครับคิวเลือกเป็นพริกเขียวซะส่วนใหญ่นะครับน้ำกระเทียมดองน้ำปลาน้ำมะนาวนะครับแล้วก็มีผงวิเศษสักนิดนึงนะครับแล้วก็ปั่นกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ขอต้อนรับป๋าพาชิมนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
จะมาชิมอาหารของเรานะ
เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น กุ้งดองซีอิ๊วนะครับแบบ
กุ้งดองซีอิ๊ว
เขากำลังฮิตกันนะแบบว่า
นะมา
นะส่วนนี้เป็นสาหร่ายนะครับสาหร่าย
สลาย
นี่
สลายที่ ใช้ห่อ
ใช่ครับส่วนนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับคิวหุงเองเมื่อเช้าเลยอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ข้าวญี่ปุ่นด้วย
นะโอเคป๋าเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องสอนนะทำมือแบบนี้
นี่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคิวตักให้ อันนี้ก็อย่างแรกเขาก็จะใส่ข้าวกันนะเนาะ นี่นะครับ
เอาไม่ต้องมาก
นี่นิดพอ
เน้นกุ้งเน้นกุ้ง
โอเคนี่
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
อ่า
ต่อไปก็เป็นกุ้งนะ
กุ้งมาใส่
ก็เดี๋ยวป๋าต้องเอาหางออกด้วยนะ นี่เนี่ยดึงหางออก
อ๋อนี่เราต้องดึงหางออกไปนะ
ใช่ครับมีกระเทียมด้วยนี่กระเทียมดองกับพริกดองด้วย
อืม
นะครับ นี่
นี่
ต่อไปเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง
โอเค
แซ่บป๋าห่อรับประทานเลย
อืม
ลองก่อน
ห่อเสร็จแล้ว
บั้มเลย <laughs> รสชาติอย่างไรเนี่ย
ที่พูดได้ ละลายมันก็จะไปละลาย ในปาก กุ้งหวาน ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ได้เลยแหละ
อร่อยอร่อย
10 คำนี่อิ่มเลยเนี่ย10 คำอิ่มเลย
โอเคครับทุกคนกินต่อ
อร่อยอร่อย
มันหวานนะ
ใช่ใช่
แบบว่าเนื้อกุ้งหวาน ข้าว
แล้วก็กุ้งใส่
ใช่ กระเทียมนะป๋าอร่อย ตัวกระเทียม
กระเทียมด้วย
กุ้ง
แล้วก็มี
กระเทียมซีฟู้ดซีฟู้ด ใช้ช้อน
ซีฟู้ด
อร่อยมาก เดี๋ยวนะป๋าไอ้นี่ อร่อยนะป๋านะป๋าลองกินกุ้งเพียวๆดูดิ เนื้อกุ้งมันจะเด้งกรอบๆนะ อันเนี้ย
นี่ใช่ไหม
ใช่ ตัวเนื้อกุ้งเพียวๆเลย
จิ้มเลยนะ
คือทุกคนครับ
จิ้มซีฟู้ดเลยใช่ไหม
ใช่จริงๆคิวอยากกินแซลมอนด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่มีโอกาสไปแบบว่าไปซื้อออกไปข้างนอกไง กุ้งหาได้ง่ายตอนเนี้ย แต่อยากกินแซลมอนด้วยนะครับถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวมาทำให้ดูแต่ต้องให้ได้แซลมอนก่อน
เขามาขายกุ้งลายเสือไง
ใช่
วันนั้นก็กิโลหนึ่งกุ้งลายเสือ
แล้วป๋าก็ซื้อกุ้งขาวไว้ด้วย
ของ แม่น้ำนะครับก็มีกุ้งขาวเพิ่มมา
อืม
ในแม่น้ำบางปะกงนะครับ คือทางชาวบ้านเขาก็ พอหาได้อยู่ เนื้อมันจะแน่นกว่า กุ้งที่เลี้ยงมากแล้วก็ อร่อยรสชาติดี รสชาติดี
แน่นๆนะแน่น
เดี๋ยวป๋าจะไปทำ ข้าวต้ม
ๆต้องติดตามในคลิปป๋าใช่ไหม
กุ้งลายเสือ เป็นข้าวต้มกุ้งธรรมดา ถือว่าเรา อยู่บ้านช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนก็ ทานข้าวต้มเบาๆ กันไป
ใช่
อร่อยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป หากินไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> คนอื่นต้องสั่งซื้อมาไงบางที่ก็แบบว่า ออเดอร์เขาก็เต็มอ่ะกว่าจะมาถึงเราอีกตั้งนานไงไม่ไหวนะครับทุกคน
ราคาแพงด้วย
ใช่
อืม
ใส่ไปเพื่อนดี กินแบบโคเรียโคเรีย
อืม ข้าวญี่ปุ่นมันหอมกว่า ข้าวสวยบ้านเรา
ใช่ครับ แล้วก็ มีความแน่นกว่าเพราะว่า คิวต้องแช่น้ำอ่ะ2 ชั่วโมงอะครับทุกคน
เบาๆเบาๆข้าวเยอะไป
โอเค ให้กุ้ง
ต้องจัดกุ้งหน่อย อร่อยอร่อย really แซ่บ
โอเคนี้ ปลากระเทียมได้อร่อย
เสียมนิดนึงใช่ไหมสุดยอด
นะฮะ อันนี้คำสุดท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวปลาเรา
เอาก่อนพอก่อน
นี่อันนี้คิวของคิว คำสุดท้ายนะครับทุกคน
โอ้สุดยอดเลย
3 2 1
อืม
ความกรอบนะทุกคนจริงๆเป็นคนกินได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะ
อิ่ม
ความกรอบของกุ้ง
อืม
ความหวานของเนื้อกุ้งด้วย และความแบบ นัวของน้ำดองนะครับ
อืมเนี่ย
และความแซ่บ
พ่อจะถามว่าน้ำดองเนี่ยมันอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีข้าวญี่ปุ่นก็หอม
อืม
สาหร่ายก็เข้ากัน
อืมอืม
นะครับ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันก็ต้องกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ป๋าพาชิมและ Seoulkyu Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและติดตามพวกเราตลอดไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับติดตามครับ